ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ เกี่ยวกับการทำ quest สักนิดนึงนะครับสำหรับใครนะครับที่เคยติดปัญหาเหมือนผมนะ จะมี quest ตรงนี้นะฮะเป็น quest เนื้อเรื่องตรงนี้นะเห็นไหม ผมเก็บมาครบร้อย เกือบทุกอันแล้วนะครับ ยกเว้นอันล่าสุดที่มันยังไม่ปลดนะครับ เพราะว่า อ่าเหมือนกับเราเล่นเนื้อเรื่องยังไม่ถึงไหนนะครับ มันก็เลยยังไม่ปลด แต่ว่าไอ้สามก่อนหน้าเนี่ยก็คือ ผ่านเรียบร้อยหมดแล้วครบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาพาทุกคน ไปดู quest กันว่าเอ้ย quest ตรงนี้ทำยังไงครบร้อยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ จริง ๆ มันมันเหมือนจะยากแต่มันก็ไม่ยากนะครับ นั่งงมหาตั้งนานนะฮะถามว่าอันนี้ดียังไงนะครับ เพราะว่าปลด quest แต่ละอย่างเนี่ยมันได้ของรางวัลเป็นเม็ดทองเนี่ย เห็นไหมเป็นนิวเคลียสทองเนี่ยหมดเลยแล้วก็ได้เป็นเพชรด้วย ได้ทองได้อะไรอย่างนี้ด้วย ถือว่าคุ้มนะฮะ อ่ะ ก็เลยเลยนะครับสำหรับด่านแรกนะครับ ด่านแรกเนี่ยทุกคนเนื้อเรื่องก็จะได้ผ่านกันอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าไอ้ด่านเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ คือมันทำยังไงใช่ไหมไอ้ quest พวกเนี้ยก็คือเป็น quest สีฟ้านะครับ สีฟ้านะฮะก็คือแบบ ในด่านตรงนั้นนะมันจะมี quest สีฟ้า แต่ว่ามันไม่ใช่ทุก quest นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นยังไง อ่า อย่างอันแรกเนี่ยรายงานการ อะไรอะสอดแนมใช่ไหมมันจะมีเขียนว่าเฮ้ยให้ไปหาใครอะไรยังไงเห็นไหม อ่า อย่าง quest ตรงเนี้ยคนที่แบบยังไม่ได้ทำมาตรงเนี้ย คือมันจะให้ไปหาแบบ คนหนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอ warp ไปก่อน ไปตรงนี้นะครับ เมืองเมืองตรงนี้นะ ตรงกลางเลยนะ ไปที่ที่เมืองหลักก่อนนะครับ มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งชุดแก่ๆเขาชื่ออะไรนะอันอันเฟรดปะ น่าจะชื่อว่าอันเฟรดนะครับ พอไปหาเขาปุ๊บไปคุยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปว่าอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับ quest นี้นะ สักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูจุดแต่ละจุดเลยว่าเอ้ย quest มันเริ่มยังไงอะไรยังไงนะครับ แต่ละเมืองแล้วก็จริง ๆ มันมีคำอธิบายอยู่ด้วยว่า อ่าให้ไปที่เมืองอะไรไปหาใคร นะครับ อ่ะตรงนี้นะฮะ อันนี้คือ สำหรับ quest นี้นะ อ่า quest นี้นะครับ quest ที่สองนะอันล่างเพราะว่า quest แรกผมมันทำอัตโนมัตินะครับ ก็มันจะมีชื่อข้างบนว่าเป็นชื่อ quest อะไร มีชื่อ quest หนึ่งเลยมีมีชื่อ quest สองมีสถานที่สามมีคนที่จะให้เราไปหานะครับ เราก็ตามสถานที่ตรงนั้นไปแล้วก็ไปหาได้เลยนะครับ ส่วนไอ้ quest เนี้ยนะครับของเนื้อเรื่องแรกเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู จึ๊บ จึ๊บ อยู่ชั้นสองตรงนี้นี่นะครับตรงนี้ คนนี้เลยนี่ครับอันเฟรดอยู่ตรงนี้นะสำหรับคนที่จะหา quest ของอันอันเฟรดนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับบทที่สอง บทที่สองจะมี quest ตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันอยู่ตรงไหน แต่ว่าผมจำสถานที่ได้นะ quest แรกเนี่ย จะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะ นี่นะครับ ให้เราไปตรงนี้เลย แต่ว่าเราต้องผ่านเนื้อเรื่องก่อนนะ ผ่านเนื้อเรื่องให้ครบทุกอันก่อนแล้วค่อยมาเก็บ quest พวกนี้ทีหลังนะครับ quest หนึ่งจบ จบ quest หนึ่งไปเนี่ยน่าจะได้นิวเคลียสสีทองเม็ดหนึ่งเลยนะฮะ โอเค ปึ๊บ อ่ะ มาตรงนี้แล้วนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวนะ จะเป็นผู้หญิงหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอนึกก่อนนะ จะอยู่แถวๆนี้ ผมจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าอยู่อยู่เมืองนี้คนหนึ่ง น่าจะอยู่ตรงข้างบนนี้หรือเปล่า แถวๆนี้ แถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ย หรือขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ว่า ไม่ใช่ตรงนี้ดิ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่าอยู่อยู่ตรงเมืองนี้แหละ คนหนึ่งนะครับ แถวๆนี้แหละ นะฮะ อยู่ไม่ไกลนะครับ ไม่ใช่คนนี้ ผมไม่มี quest แล้วตอนนี้ แต่ว่าคนไหนที่ยังมี quest อยู่เนี่ย ก็สามารถหาได้อยู่นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีชื่อ quest หรือเปล่านะ อันที่สองใช่ไหม quest แรก อ่า เจ้าหน้าที่เจสัน ไม่มี ไม่มีชื่อ quest แล้วนะครับ อาจจะ พาไปดูไม่ได้นะฮะ โอเค แต่ว่าคนที่ยังมี quest อยู่เนี่ย มันก็จะมีชื่อ ชื่อคนให้หา แต่ว่าอยู่แถวๆนี้แหละครับ เดินไปเดินมาดู ดูชื่อว่า เอ็น พี ซี ตัวไหนชื่ออะไรอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็หาเจอนะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้นะครับ quest ที่สอง นะ บทสองเนี่ย quest ที่สองตรงนี้นะฮะ จะอยู่ตรงนี้ รู้สึกจะชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมพาไป เขาอยู่ตรงเมืองนี้เมืองแรกเลย เข้ามาล่างสุดเลยเมืองตรงนี้นะครับ ล่างสุด ปึ๊บ เข้าไป อ่า อันนี้คือเมือง เมืองที่สองนะ ของบท บทที่สอง quest สองนะ พอมาถึงปุ๊บมันอาจจะไม่มีแบบเป็น quest ขึ้นให้ สมมุติว่าเราแบบหาคนเจอแล้วรับ quest แล้วเนี่ย เราสามารถกด กด map ได้ เปิด map ปุ๊บ เราก็ดูว่าไอ้ quest ที่เราจะต้องทำเนี่ย มันคือชื่อ quest ว่าอะไร แล้วเราก็กดหาตรงนั้น ทำแค่ตรงนั้นก็ได้นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ สำหรับ quest ที่สองนะครับ เจ้าของ quest จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมพาไป ชึบ ตามมาได้เลย มาทางนี้ก็ได้นะ หรือไปตรง อีกทางหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ถนัดนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ จะมีคนยืนอยู่ตรงนี้ นี่ คนนี้ คนนี้ นี่นะครับ วินเซนต์ใช่ปะวินเซนต์อยู่ตรงนี้นะ นั่นแหละ แล้วก็ทำ quest ยาวๆเลยเลยนะครับ อันนี้คือด่านสอง quest จบแล้ว นะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็น quest ด่านที่สามนะครับ เมืองที่สามนะครับ quest แรก กับ quest ที่สองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อน อ่าสำหรับด่านสามเนี่ยจะไปที่นู่นเลย วงกลม ข้างบนตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย ให้ warp มาตรงจุดนี้นะ เพราะว่ามันเป็นทางเดียวที่ขึ้นไปข้างบนได้นะครับ มันจะมีสองคนนะ quest สอง quest quest หนึ่งกับ quest สองของด่านด่านที่สามนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู ส่วนใหญ่ก็จะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ map ตรงนี้แหละนะครับ quest มันจะให้กระโดดกระโดดลงมาจากเกาะข้างบนน่ะ โดดลงมาข้างล่าง แล้วก็ warp ขึ้นไปข้างบนใหม่ จะจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้นะครับ warp ไป warp มา สำหรับ quest ด่านนี้ อ่ะคนแรกนะครับสำหรับ quest ที่หนึ่งนะ quest แรกของอันนี้ด่านสามนะครับ จะอยู่ตรงนี้ ทุกคนจะได้แบบว่าไม่ต้องเดินหาเองนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ นี่น้องอยู่นี่นะครับ น้องหัวชมพูนี่ อันนาอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือ quest ที่หนึ่งนะครับ ก็คือ quest นี้ quest นี้นะครับ quest แรก คนรับใช้นะครับพเนจร ส่วนอีก quest หนึ่งก็คือกาแฟของ อะไรอะของด็อกเตอร์สักอย่างหนึ่งอะจะอยู่ตรงนี้ครับ พอทำ quest quest แรกเสร็จนะ quest ที่สองก็คือมารับตรงนี้ได้เลย นี่จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ Slayer อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วพอทำ quest Slayer จบเนี่ย มันจะให้มาหา เขาเรียกว่าอะไรชื่อแอนนาปะ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่หมออยู่นี่ พอมารับ quest ออแคร์แคร์นะครับ ของแคลเออนั่นแหละ เสร็จแล้วก็มาส่ง quest ที่แคล พอส่ง quest ของของแคลเสร็จปุ๊บก็กลับไปหา Slayer ใหม่ทำทำไปไปมามาอยู่เงี้ยสาม quest นะครับ ระหว่างสองตัวนี้ อ่ะงงปะพอทำของ Slayer เสร็จปุ๊บมันจะให้มาหาแคล พอหาแคลเสร็จปุ๊บมันก็จะจบ quest แล้วก็กลับไปรับของ Slayer ใหม่ เพื่อทำ quest ที่สองที่สามที่สี่อะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอจบอันสุดท้ายปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าสำเร็จแล้วนะครับ อ่าตอนนี้คือผมสามารถนำทุกคนมาได้ถึงประมาณแค่ map สามนะ เพราะว่าตอนนี้เลเวลของผมเนี่ยก็ เพิ่งจะเปิด map ได้แค่นี้เองนะครับ นะฮะเนื้อเรื่องยังอยู่แค่นี้นะ เพราะว่าเนื้อเรื่องหลักของผมเนี่ยตอนนี้นะครับ เห็นปะ ผมต้องรออีกสิบเจ็ดชั่วโมงถึงจะทำ quest หลักได้นะครับ เพราะงั้นตอนนี้ยังทำไม่ได้เนาะ ประมาณนี้ครับ ก็อยากแนะนำอะไรสามารถมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากแนะนำข้อมูลอะไรนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ